กะมามื้อนี้หนูสิพามาเบิ่งตู้ออฟฟิศสำเร็จรูปของหนู ตู้ Acwall ของหนูกะสิมีหน้าตาประมาณนี้กะตอนนี้ก็เป็นแผ่นลายอิฐเป็นลายของแผ่นเลยเด้บ่แม่นแบบติดไว้เปเปอร์หรือว่าเป็นมีอหย่างมาปิดทับกะตู้นี้กะสิมีหน้าต่าง2บานประตู1บาน ขนาดตู้ขนาด3คูณ3หน้าต่างกะสิเมตร20คูณเมตรกะมาเบิ่งรอบๆด้านกะสิประมาณนี้ เดินไฟพร้อมใช้งานลูกค้ากะซื้อไปกะจำไฟเขาตู้ได้เลยพร้อมใช้งานเหมาะแก่กับแบบตั้งเป็นที่หมองอยู่อาศัยเป็นแบบมันบ่ฮ้อนเพราะว่ามันกันความฮ้อน กลับมาเบิ่งภายในก็สิประมาณนี้ กะสิมีพัดลมดูดอากาศให้มีสวิตช์ไฟ เดินไฟพร้อมใช้งานสิมีหลอดไฟ อันนี้ก็เดินท่อแอร์ไปให้ไว้สำหรับลูกค้าติดแอร์เอง ลูกค้าก็สามารถเลือกจุดได้ว่าลูกค้าอยากได้แบบใดหน้าต่างแบบใด อันนี้ก็หน้าต่างก็เปิดได้ เป็นหน้าต่างบานเลื่อน ขนาดก็เมตร20คูณเมตร ภายในก็สิเป็นหน้าตาประมาณนี้ ตอนนี้ก็จัดโปรโมชั่นอยู่ ถ้าลูกค้าแบบอยากสอบถามเพิ่มเติม หรือว่าติดปัญหาตรงใด คุยกับเล่ได้ สอบถามอยากได้ราคาประมาณเท่าใดคุยกับเล่ได้เดี๋ยวเล่เบิ่งราคาให้ อยากได้ขนาดประมาณเท่าใดเขาสามารถผลิตตามสเปคของลูกค้าได้เลยว่าเขาอยากได้แบบนี้แบบนี้จังซี่ แล้วก็ภายในนี่ก็สิมี แบบนี้ พัดลมของเขาก็สิเป็น ฮาตาริหนึ่งโตสวิตช์พร้อมใช้งาน อันนี้ก็มันเป็นแผ่นฉนวนกันความร้อนอะลูกค้ามันบ่ร้อนเด้เนี่ยอันนี้มันตั้งอยู่กลางแดดกลางนี่มันก็บ่ร้อนเหมาะสำหรับแบบว่าไปตั้งไปในไร่ในสวนบ้านเฮาเปิดพัดลมตัวหนึ่งก็อยู่ได้แล้ว แล้วก็เป็นหน้าตาประมาณนี้ล่ะครับบ่หัวกันน้ำกันฝนได้หลอดไฟกับหนึ่งหลอด ลูกค้าสามารถติดเพิ่มได้นะถ้าลูกค้าอยากได้แบบเป็นโคมหรือว่าเป็นอิหยังลูกค้าสามารถติดเพิ่มได้ ถ้าลูกค้าสนใจก็สามารถสอบถามเลขเขามาได้เพิ่มเติมเลย เลขที่ถิ่มเบอร์ไว้ให้กับเบอร์เลขก็เป็น 093-131-7289 ID Line ก็จะเป็น ac.sale04 ติดมองได้อยากสอบถามมองได้เพิ่มเติมทักเลขเขามาได้ตลอดเลยเด้อบ่ต้องคิดอีหยังหลายเดี๋ยวเลขสิเบิ่งให้ซื้อบ่ซื้อก็บ่ได้ว่ากันดอกมาปรึกษากันก่อนทักมาโลดเฝ้าทักกันเขามาเด้อไปฮอดกะเดี๋ยวเลขกะยกว่างให้เลยว่ามีหยังกะมื้อนี้กะประมาณนี้เด้อ
เอ้ย
โอ๊ย
ยังไงวะ
เอ้ยหยุดหยุดก่อน
เออ
เออ
เดี๋ยวให้ต่อคลิปส่งฟรี